รถขวัญใจคนงบน้อยนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็ซื้อได้ป๋ายะใจดีจัดให้นะครับ ก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนเด้อสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนหาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยง หาแลงกินแลงนะครับ อยากสิได้รถไปขับไปทำมาหากินสักคันนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากร่มตากฝนนะครับ ผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกระบอยนะครับ ตื่นมาตีสี่เนาะป๋ากะว่าสิอยากออกสิไปแลนไปวิ่งนะครับ โอ้ยฝนตกเลยอดแลนได้นอนต่อนะครับ พี่น้องครับ แต่บางคนล่ะครับเหตุงานโรงงานต้องเข้ากะตีสามตีสี่นะครับต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับ ในทางจะเปลี่ยวนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อันตรายนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ย่านเขาถีบรถนะครับ พี่น้องครับ น้ำซ้ำขี่ไปฝนตกนะครับ เปียกจ้อยๆนะครับ ไปเหตุงานบ่ได้ขาดงานนะครับ อีกมือสองมือเขากับบรรจุให้แล้ว ขาดงานแค่มือเดียวเขากับบ่บรรจุนะครับ นี่ความทุกข์ความยากของคนนะครับผมนะเว้าไปกสิให้กสิน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้สู่ชีวิตไปนะครับ พี่น้องครับ นี่ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญา เงินเดือน หนึ่งหมื่น หมื่นเอ็ด หมื่นสอง ก็ซื้อได้มาหาป๋ายะ ถามว่ารีวิวจังสี่นะครับ อันเวลาผมมาคือซื้อบ่ได้นะครับป๋าก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นเงื่อนไขของธนาคาร มันก็บ่แม่นว่าสิจัดผ่านทุกคนนะครับ แต่มันก็มีคนที่จัดผ่านอยู่เงินเดือน หนึ่งหมื่น ซื้อได้บ่ซื้อได้นะครับ มาหาป๋ายะ เดี๋ยวป๋าช่วยซื้อช่วยดันให้ครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งรถครับนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี Caliber แคปแคปยกสูง เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ รถหัวแต่เข้ามายังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังสีน้ำตาลทองนะครับน้ำตาลหมานโชคหมานลาภหมานวาสนาบารมีครับคันนี้ไปไปทำมาหากินนะครับผมกระบะไดเนอร์งามๆกันชนท้ายมีมาพร้อมกล้องถอยมีมาพร้อม พี่น้องขี่รถขี่เรือนะครับซื้อรถซื้อเรือ เอาที่เฮาผ่อนไหว เอาที่พอดีกำลังนะครับอย่าสิไปซื้อมันเกินโต เอาแต่พอดีนะครับพี่น้องครับ ถึงจะเป็นแบรนด์ร่องกับสร้างนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สี่แสนกว่าบาทเด้ ออกไม้ป้ายแดงคันนี้ยกสูงตรงมี เจ็ดแสนกว่าบาทครับพี่น้องครับนะ แต่ปัจจุบันครับ เดี๋ยวสิขายให้ถูกๆเลย ไม่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม push start จอกล้องถอยเกียร์ หก สปีด โอ้ย ออปชั่นโคตรหลาย ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ไม่แสนสองพี่น้อง แคปเปิดได้ ด้านหลังกว้างขวาง เบาะด้านหลังเดี๋ยวเอามาใส่ให้พี่น้องซองเบิ่งพื้นนะครับ พื้นเดิมหมดบ่มีห้อยขี้ดินขี้ดงขี้แดงนะครับ รถบ่จมน้ำรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำนะครับ รถสวยกระบะนั่งฟ้าน้องๆป้ายแดงนะครับป๋ายะจัดให้นะครับ เบิ่งของเครื่อง นี่ เดิมหมด ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส นะครับ รถสวยกระบะนางฟ้าน้องๆป้ายแดง เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท จักบาทนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ งวดผ่อนห้าพันบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ เสี่ยป๋ายะใจดีป๋ายะจัดให้ป๋ายะขวัญใจคนจน แชร์ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แก้ว